ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นกันไหมเวลาเห็น sloper เจ้าโหตัวอ้วนๆกลมๆ แล้วคิดไปก่อนเลยว่า route นั้นยากไม่เอาไม่เอาไม่ปีน อย่างเช่น route นี้เลย หก C บวก หลายคนก็บอกว่าพี่หยินทำได้แค่ move V สาม V สี่ แต่พี่หยินก็ไม่เคยขึ้นเลย เวลาไปยิมก็จะแอบมองมันตลอด อืม หรือมันจะไม่ยากนะ แต่ว่ามันเป็น sloper จับไปนี่คือปืดหมดเลย แต่ V เจ็ด เราก็จบมาแล้วนะ เราจะมาอ่อนแอกับ move V สาม V สี่ เหรอวะ มันคาใจเว้ย วันนี้ตัดสินใจลองขึ้นดู เพราะมันเป็น หก C route เดียวที่ไม่กล้าขึ้น ไปแบบกล้าๆกลัวๆ ข้างล่างก็ไม่มีอะไรมาก V สาม ยาวๆไป ข้างบนนี่เริ่มมี V สี่ บ้างแล้ว แขนก็เริ่มปั๊มแล้วด้วย เจอ sloper อะจุ๋ย take ขึ้นกี่ทีก็ take ตรง sloper สรุปวันนี้ปีนไม่จบกลับบ้านไปทำใจแล้วมาใหม่อีกวัน รู้สึกว่าวันนี้ปีนดีขึ้นเพราะเริ่มรู้จักมันแล้ว เอาแล้วถึง sloper เจ้าปัญหาแล้วจะยังไงดีจะพักต่อหรือพอแค่นี้ แต่พักก็ไม่คืนไปต่อดีกว่า ไม่อยากตกแล้วไปเริ่มใหม่อีกแล้ว อัดอัดไปตายเอาดาบหน้า Yes จบเฉย ต่อไปก็ไม่ต้องแอบมองมาแล้ว route นี้ ไม่คาใจกับมันอีกต่อไป หลังจากนี้แกจะกลายเป็น route warm ของฉันแล้วนะจ๊ะ <laughs> สบายใจละจบได้